ร่างกายคนเราเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับยิ่งอายุมากขึ้นเราก็ต้องยิ่งทนุถนอมร่างกายของตัวเองให้มากขึ้นดูแลให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าใครก็ตาม ล่าสุดเป๊ป กูเดล่ายอมรับว่าต้องทนุถนอมร่างกายของเควิน เดอบรอยน์ในวัย สามสิบสอง ปีให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เป๊ป กูเดล่าครับกุนซือของแมนซิตี้เอ่ยปากชื่นชมเควิน เดอบรอยน์กองกลางคนสำคัญนะครับที่กลับมายกระดับทีมได้ในเกมบุกชนะนิวคาสเซิลล่าสุด สาม ประตูต่อสอง เดอบรอยน์ค่อยๆมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากบาดเจ็บหนักพักยาวมาตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลโดยเดอบรอยน์นะครับกลับมาลงสนามในฐานะตัวสำรองนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ของเกม เอฟ เอ คัพรอบที่ สาม ที่เปิดบ้านชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ไป ห้าศูนย์ พร้อมด้วย หนึ่ง แอสซิสต์ จากนั้นเป๊ปเองก็ส่งเดอบรอยน์ลงสนามในนาทีที่ หกสิบเก้า ของเกมพรีเมียร์อังกฤษที่ล่าสุดนะครับที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คในช่วงเวลาที่แมนซิตี้ตามหลังนิวคาสเซิลอยู่ หนึ่งสอง และเดอบรอยน์ลงมาก็ทำไป หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ให้กับแมนซิตี้พลิกชนะ สาม ประตูต่อสอง มาฟังสิ่งที่เป๊ปได้พูดถึงเดอบรอยน์หน่อยนะครับเป็นแบบภาพรวมนะครับที่พูดถึงนักเตะคนนี้ว่าเอาทุกอย่างแล้วเนี่ยต้องรักษาสุขภาพแล้วก็เป็นนักเตะที่ไม่เหมือนใครในโลกนะครับ เป๊ปบอกว่า เขาคือนักเตะคนพิเศษ เขาคือตำนานที่เป็นที่รักของทุกคน เขามีสภาพจิตใจที่สดใหม่เพราะช่วงเวลา ห้า เดือนที่เขาหยุดพักไปอ่ะเป็นอะไรที่ยาวนานมากและในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเขาจะสามารถช่วยเราอยู่ตรงจุดนั้นจนถึงท้ายที่สุดได้ เขาต้องมีอิสระและพื้นที่ในการเล่นเพิ่มขึ้นอีกหน่อยเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดที่จมูกของเขาได้กลิ่นให้จ่ายบอลในขณะนั้น ไม่แค่นั้นนะครับเป๊ปเองยอมรับว่าตอนนี้จำเป็นต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเควิน เดอบรอยน์อย่างทนุถนอม เพราะว่ามิดฟิลด์วัย สามสิบสอง ปีจะสามารถกลับมาลงสนามได้ตลอดทั้งเกมแบบติดต่อกันได้ในอีกไม่ช้าเป๊ป กูเดล่าก็พูดต่อครับเขาบอกว่า ฤดูกาลที่แล้วหลังจาก ยี่สิบ กว่านาทีในรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกและหลังจากเกมแรกกับเบอร์ลี่นัดแรกของซีซั่นนั่นแหละ ที่ต้องพักยาว ห้า เดือนเราต้องการให้เขาก้าวเท้าอย่างถูกต้อง เขาไม่ได้อายุ ยี่สิบสอง อีกแล้วเขาอายุมากขึ้น ยิ่งอายุมากขึ้นคุณก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้น เป้าหมายคือการลงเล่น เก้าสิบ นาที เก้าสิบ นาที เก้าสิบ นาทีติดต่อกัน ผมไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่แต่นั่นคือเป้าหมายเราต้องทนุถนอมเควิน เดอบรอยน์เป็นอย่างยิ่ง อันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กูเดล่านะครับได้ทิ้งท้ายพูดถึงเควิน เดอบรอยน์นะครับบอกว่าอายุมากขึ้น ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในวัย สามสิบสอง ปี นักเตะเท้าช่างทองคนนี้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ต้อง มาตามนะครับว่าจะกลับมาลงเล่นเต็มเกมได้เมื่อไหร่สำหรับ เค ดี บี ของเรานะครับฟอร์มร้อนแรงมากๆเลย เป็นนักเตะที่ World Class อยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้แล้วแหละก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไม่ว่าใครจะอายุอืมเท่าไหร่แล้วก็อายุมาเราของเราเนี่ยมันมากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ สุขภาพของเราสำคัญนะครับ สุขภาพของเราสำคัญกว่าเงินทอง สำคัญกว่าหน้าที่การงานนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ ถ้าร่างกายไม่สมบูรณ์ร่างกายไม่แข็งแรงก็ทำงานไม่ได้นะครับ หาเงินหาทองไม่ได้เหมือนกัน รักแฟนคลับทุกคนครับ ชาวสเก็ตฟุตบอลนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับผม